สวัสดีครับ ผมในนามของ kamikaze GMBP นะครับ มีความยินดีที่จะมารีวิวรถ รุ่นรถสปอร์ตคูเป้ฮะ2ประตู รุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะฮะ ตั้งแต่รถโมเดลนี้ฮะออกมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับ ประมาณช่วงเดือนสิงหาน่าจะถึงประเทศไทย มีช่วงนั้นเองเนี่ย grey market เนี่ยมีขายกันอย่าง ล้นหลามมากครับ ตอนนั้นราคาเริ่มต้นเนี่ยตั้งกันอยู่ประมาณ 4 ล้านกว่านะครับ คันนี้ที่ผมพามารีวิวนะฮะก็คือมาถ่ายทอดความรู้สึกต้องขออนุญาตอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะฮะที่ มีโอกาสได้ครอบครองรถรุ่นนี้หลายหลายคันนะครับ รถรุ่นนี้เองเนี่ยฮะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่มีความสวย เริ่มต้น การทำตลาดตั้งแต่ปี 2009 นะครับ จนสิ้นอายุของมันเนี่ยปีประมาณ 2016 ปลายๆถึง 2017 นะครับ อย่างคันนี้ที่ผมพามารีวิวเนี่ยฮะก็คือเป็นรุ่นปี 2014-15 ประมาณนี้นะฮะเป็นตัวที่มีการปรับโฉมหรือเรียกว่ามีการ minor change หรือปัจจุบันจะใช้คำพูดว่า facelift นะฮะ คันนี้เอง มีความทันสมัยนะฮะ เปลี่ยนจากไฟเดิมเป็น จากที่ไฟเดิมที่เป็นซีนอนนะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นพลาสมา LED 7000K นะปัด K นี่ความหมายคือมาจากคำว่าเคลวินนะฮะก็คือสีของไฟนะครับสังเกตได้ว่าจะมีความโฉบเฉี่ยว มีการ Mercedes มีการปรับเปลี่ยนให้ลงตัวมากขึ้นแล้วมีความน่าใช้มากคุณเชื่อไหมครับว่าคันนี้ออกมาใหม่เนี่ย ในตัวของ Facelift เองเนี่ยอยู่ที่ 3 ล้านปลายๆนะครับ แต่ปัจจุบันนะฮะ คุณสามารถซื้อรุ่นปี 2014 ในราคาไม่ถึง 2 ล้านครับ แล้ว 2 ล้านที่คุณได้นี่ได้อะไรรู้ไหมฮะได้เกียร์เป็น 7 สปีดรุ่นใหม่นะครับ ได้เครื่องเป็น 1,900 ถ้าผมจำไม่ผิด 95 ซีซีเป็นตัว 2 ลิตรนะฮะแต่ว่าเป็นเครื่องเทอร์โบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้อัตราการเร่งที่ปูดปาร์ตนะครับ ได้เกียร์ที่มีความฉลาดขึ้น มี overdrive ที่เกียร์ 7 นะฮะ 6 7 ประมาณนี้ฮะ มีการประหยัดน้ำมันที่เพิ่มขึ้นแล้วเครื่องจากเดิมของรุ่นที่เป็นตัวก่อน minor change นะครับตัวนั้นจะเป็นเครื่อง 5 สปีด นะฮะ รหัส M271 แต่ตัวนั้นคือเครื่อง 1,800 ซีซี 1,790 กว่า ซีซีนะครับก็ประมาณ 1,800 ซีซีเทอร์โบนะฮะ อย่างคันนี้เองเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของตัว Sport Plus ก็คือเป็นตัว E250 เครื่อง 204 แรงม้านะฮะเป็น 2,000 ซีซีเทอร์โบรหัส M274 ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ในรุ่นปีนั้นๆนะครับของตัวโมเดลนี้ที่มันเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วฮะ จะได้ประสบการณ์ตรงนะฮะจากผู้ใช้จริงของรถรุ่นนี้ตั้งแต่ปี 2009 วันที่ 3 ธันวาคมปี 2009 นะฮะผมได้มีโอกาสได้ครอบครองรถรุ่นนี้ที่เป็นตัวแรกตอนนั้นราคา ค่างวดนี่อยู่5 ล้าน 25ครับที่ผมได้มาตอนนั้นนะฮะแล้วก็ผมมีโอกาสได้ใช้รุ่นนี้เนี่ยเป็นทั้ง cabriolet แล้วก็ตัว คูเป้นะฮะ ผมเลยมีความชื่นชอบแล้วก็ยินดีที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากผู้ใช้รถรุ่นนี้โดยตรงนะฮะผมนำเสนอในส่วนของ รถรุ่นนี้เอง 1 การบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างต่ำ หลักๆใหญ่ๆแล้วเองเนี่ยมีไม่กี่อย่างนะครับอย่างถ้าเป็นตัวรหัสตัวก่อน facelift ตัวรหัส M271 มีอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะฮะที่เราควรจะต้องตรวจเช็คหรือว่าถ้ามีอะไรก็จะเกี่ยวกับไอ้ตัวนั้นนะฮะคือ1คือกล่องเครื่องซึ่งกล่องเครื่องเองของเบนซ์เองมันอยู่ในห้องเครื่องแล้วมันมีความร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่รถมีการใช้งานมันยาวนานแล้วเนี่ยกล่องเครื่องจะไปก่อนนะฮะรถผมก็ไปแล้วครับนะฮะไอ้ตัวเก่านะฮะตัวเก่าไปแล้วนะฮะอันที่2ถ้ามันเกียร์5 speed เนี่ย ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกียร์7 speed เนี่ยก็อาจจะต้องได้รับการดูแลรักษาที่มากขึ้นนะฮะแล้วอะไหล่ค่อนข้างจะมีราคาสูงกว่าตัว5 speed อันดับที่3ก็คือไอตัวเฟือง Advance นะฮะที่ตัวเครื่องนะตัวเฟือง Advance ตรงนั้นเนี่ยก็ ถ้ามีอาการบ่งบอกนะฮะ ก็ให้ตรวจเช็คนะครับเพราะว่า มันคืออย่างที่เรียนนะครับรุ่นนี้เองมันไม่มีอะไรเยอะเลยฮะก็มีแค่อยู่ไม่กี่อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ฮะถ้าเปลี่ยนอันนั้นนะฮะก็คืออย่างกล่องเครื่องนะฮะเฟือง Advance นะฮะ ตัว อีกอันอาจจะเป็น ABS น่าจะเป็นกล่อง ABS แต่ว่าไม่ค่อยเจอเสียนะฮะไม่ค่อยเจอเสียแล้วก็เป็นเกียร์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ฮะที่ ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับอย่างคุณที่ใช้ในตัว207นะฮะไอตัว7 speed อะ หรือตัว7 speed ของเบนซ์ในหลายๆตัวนะฮะผมแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์บ่อยๆนะครับคือน้ำมันเกียร์เนี่ยมันถูกกว่าอะไหล่แน่นอนครับนะครับ ก็ถ้าโดยรวมๆแล้วถ้าวันนี้กำเงินไม่ถึง2ล้านนะฮะได้รถสปอร์ตคูเป้2ประตูเนี่ยผมแนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะครับเพราะว่าราคาเอื้อมถึงได้แล้วก็มีความโดดเด่นและทันสมัยคันนี้เองฮะคุณลูกค้าเอง ใช้มาแสนกว่าโลแล้วฮะ ก็ เห็นในส่วนของศึกษาข้อมูลนะเป็นอย่างดีนะในส่วนของตัวล้อ ก็ล้อเดิมนะฮะดุ้งเรียบร้อยฮะมีแตกอยู่วงหนึ่งด้วยก็ตัดสินใจศึกษาข้อมูลหาข้อมูลค้นคว้าแล้วก็โทรปรึกษาผมนะฮะผมบอกว่า ถ้างบประมาณพอได้นะฮะ อยู่ 200,000 กว่า 300,000 ประมาณนี้นะฮะ ผมแนะนำล้อตัวนี้เลยครับเพราะเนื่องจากอะไรไหมฮะเนื่องจากล้อตัวนี้เองเนี่ยมันเป็นล้อที่มีความทนทานผมเองใช้ มาหลายชุดนะฮะเพราะว่าอะไรผมใช้เองเนี่ยแล้วรถผมเองนะฮะอย่างที่เรียนนะฮะอย่างที่ทุกคนทราบดีจะเป็นรถที่ไม่ได้วิ่งของผม ผมใส่ไอตัวล้อใส่ชุดพาอะไรเนี่ยเป็นโมเดลนะฮะว่าเวลาลูกค้าอยากทราบว่ารถคันนึงมันใส่อะไรได้บ้างผมก็จะมีรถโมเดลจริงให้ดูให้สัมผัสได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ล้อตัวนี้เองเนี่ยผมก็ให้คำแนะนำคุณลูกค้าไปว่าล้อเองเนี่ยถ้าต้องการล้อที่มีความเบา ล้อที่มีความแข็งนะฮะทนต่อการคดดุ้งแตกร้าวได้อย่างดีเยี่ยมล้อที่เหมาะสมกับสภาพ ถนน อุกาบาตในเมืองไทยหรือในกรุงเทพนะฮะที่มีหลุมบ่อเต็มไปหมดเลยคุณเชื่อไหมครับผมเคยเจอนะฮะ คุณลูกค้ามาหาผมเพิ่งออกรถมาจากที่อารีซอยอารีนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย มาหาผมอยู่ตรงประชาชื่น20ระยะทางไม่กี่กิโลเองครับ ล้อดุ้งแล้วครับ ล้อใหม่ๆเลยนะฮะออกจากโชว์รูมมันวิ่งมาหาผมล้อดุ้งแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกได้เลยว่าถ้าเราขับรถเนี่ยถึงเราจะระวังแค่ไหนอ่ะแต่บางครั้งนะฮะเหตุการณ์สุดวิสัยมันบังคับให้เราเองเนี่ยไม่สามารถจะ หลีกเลี่ยงได้ในส่วนของตรงนั้นทางเดียวที่มีวิธีแก้ได้คือ หาล้อที่มีความทนทานครับอย่างล้อตัวนี้เองนะฮะ ก็คือเป็น flagship ในส่วนของตัว Street Use นะฮะที่เป็น Production Car เป็นล้อที่ใช้วัสดุ Extra Duralumin Forged นะฮะที่ใช้ก้อนอลูมิเนียมที่ใช้ทำกระสวยอวกาศนะครับแล้วผ่าน process ของการผลิตระบบวิธี forging ที่เป็นแท่ง Super Extra Duralumin Forged เป็นแท่งๆนะฮะกดด้วยเครื่องกดที่มีความสูง 4 ชั้นนะฮะ ขนาดแรงกด 10,000 ตันนะฮะกดให้จากก้อนอลูมิเนียมธรรมดาธรรมดานะฮะขึ้นรูปเป็นชิ้นงาน ขึ้นรูปเป็นลายล้อแล้วได้ความใส่ใจความพิถีพิถัน ความเป็นมืออาชีพของ คนญี่ปุ่นเอง ในการที่จะเนรมิต เจียระไน ล้อที่ผ่านวิธี ระบบการ forging มาให้เป็นล้อสำเร็จรูปก่อนที่จะส่งมอบโดยใช้ ตาทุกคู่ มือทั้งสองข้าง ตรวจสอบตรวจเช็คความเรียบร้อย QC 100% ล้อตัวนี้ จากประเทศญี่ปุ่น คุณถึงได้ล้อ RID Super Extra Duralumin Forged ตัวนี้ซึ่ง จากประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสได้ใช้โดยตรงเลยคือ 1 อัตราเร่งที่ดีมากเพราะเนื่องจากล้อมันเบานะครับ แล้วก็ล้อเองเนี่ยล้อตัวนี้เองอ่ะในเรื่องของมันเบาแล้วเนี่ยการซึมซับของถนน นะฮะ ที่ผ่านโช้คเข้ามาถึงผู้โดยสารตอน ผู้โดยสารหรือว่าคนขับที่นั่งอยู่เห็นความแตกต่างจากล้อ cast ธรรมดาเลยหรือล้อ forged ยี่ห้ออื่นซึ่งมีน้ำหนักที่หนักกว่าชัดเจนครับ แล้วล้อตัวนี้คุณลูดได้เลยครับ โอกาสที่จะคดดุ้งน้อยมากโอกาสแตกเป็นศูนย์เลยถ้า อาจจะต้องมีถ้าไม่มีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงจริงๆนะครับอย่างที่ผมเคยสอบถามไปทาง BBS Japan ไปตอนที่เราสั่งซื้อล้อนะฮะ เขาแจ้งมาเลยว่าตั้งแต่ล้อตัวนี้ production ออกมาตั้งแต่ปี 2011 นะฮะ จนถึงปัจจุบันยังไม่เคยมีการได้รับรายงานเคสใดๆว่าล้อตัวนี้มีการแตก เพราะฉะนั้น ด้วยระยะเวลากว่า 9 ปีของการที่ bbs ได้ launch ล้อตัวนี้ออกสู่ตลาดที่เป็น Production Car นะฮะ ล้อตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบความนุ่มนวล อัตราเร่งที่ดี ทนต่อการคดดุ้งแตกร้าวนะฮะแล้วก็หลงไหลในความสวย แล้วก็เป็นล้อที่โชว์ก้านเบรก ไอ้โทษนะเป็นล้อที่โชว์เบรกสุดๆ ผมมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า เหมือนกับที่คุณลูกค้าเองได้เกริ่นๆกับผมในเบื้องต้นแล้ว พี่หนุ่มครับ step ต่อไปผมคงต้องใส่เบรกแล้ว เพราะว่าล้อตัวนี้มันโชว์เบรกเหลือเกินนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ในเบื้องต้นเนี่ย มันมีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าหรือคุณเนี่ยที่อยากจะได้ล้อตัวนี้ หรือว่ามีงบที่จะสำหรับแต่งรถ รุ่นนี้หรือรถของตัวเองนะฮะ ผมอยากแนะนำว่าให้เป็น step step ไปครับ คือเรามี budget ทำต่อ ถ้าไม่มีเราหยุดก่อน เราพร้อมแล้วค่อยทำถ้าทำแล้วต้องมานั่งเครียดอย่าไปทำฮะนะครับ แล้วก็เนื่องจากค่าตัวที่เอื้อมถึงได้นะฮะแล้วก็จากอายุอานามที่ไม่มากมาย แล้วก็อะไหล่ที่แพร่หลาย แล้วก็ความนิยม แล้วก็ คนที่ใช้รถรุ่นนี้ผมคิดว่าน่าจะมีหลายหมื่นคันได้นะฮะ ในของโมเดล 207 เนี่ยฮะแล้วก็สามารถนำมาปรับโฉมเป็น facelift นะฮะสามารถนำมาแต่งอาจจะเปลี่ยนล้อสักชิ้นหนึ่งนะฮะสักชุดหนึ่ง พอถึงกำหนดก็ต้องเปลี่ยนในตัวของโช้คก็หาโช้คดีๆ อย่างรุ่นตัวนี้โชคดีมากนะครับ มีทั้ง Bilstein นะ B16 นะฮะ PSA 10สำหรับคนที่ชอบ coil over นะฮะ แล้วก็ ชอบขับรถด้วยความเร็วสูงต้องการ handling ที่ดีเยี่ยมดีมาก ตัวนั้นผมแนะนำแต่ถ้าคุณที่ชอบตัว coil over เหมือนกัน แต่ว่าชอบความนุ่มนวลผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ผมใช้อยู่นะ KW DDC ECU ครับ ตัวนั้นสามารถปรับอ่อนแข็งสูงต่ำนะฮะได้ แต่อ่อนแข็ง ปรับได้จากปุ่มภายในรถ ซึ่ง ทุกๆ คนได้มีโอกาสมานั่งรถผมจะชื่นชอบมาก เพราะว่ามันเหมือนกับคือรถผมอย่างที่เรียนนะครับว่าใส่ได้maximum สูงสุดคือ 20 นิ้ว แล้วใส่ล้อตัวนี้ที่เป็น Super Duraluminium Forged ขนาด 20 เนี่ยแล้วก็ใส่โช้ค DDC ECU เนี่ย ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่านิ่มกว่าขับรถเดิมขอบ 18 อีกครับ อันนั้นคือเรื่องจริงฮะถ้าอยากทราบมาทดลองนั่ง ผมยินดีฮะผมมีรถเป็นโมเดลของผมเองที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขับบ่อยๆแล้วอันนี้เอามา ทำเป็นรถโมเดลให้ทุกคนได้ลองดูว่า 1 รถคันหนึ่งเนี่ยมันแต่งอะไรได้บ้างนะฮะล้อเบรกนะฮะช่วงล่างภายใน part ภายในคาร์บอนหรือ part นอกคาร์บอนรอบคัน ท่อผมจัดเตรียมไว้ยินดีให้ทุกคนมาได้สัมผัสแล้วก็มาทดลองนั่งนะฮะแล้วดูว่าไอ้สิ่งที่ผมมาพูดแล้วให้ข้อมูลและให้คำแนะนำไปเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมสามารถ มาลองสัมผัสเองได้ผมยินดีนะครับ ลองมานั่งรถของผมดูที่ติดตั้งตัว KWDC ECU ตัวนี้พร้อมกับล้อ 20 ดูนะฮะว่ามันมีความนุ่ม เหมือนอย่างที่ผมกล่าวไว้ไหม เป็นอย่างไรและเช่นไรนะครับ ก็คร่าวๆนะฮะในส่วนของรถโมเดล 207 คันนี้ ผมเองเนี่ยแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีงบเนี่ยประมาณ ไม่ถึง 2 ล้านนะครับ แล้วอยากได้รถสปอร์ต 2 ประตูที่เป็นคูเป้ของ Mercedes-Benz ที่มีทรวดทรงโฉบเฉี่ยวสวยงาม แล้วก็มีความล้ำนำสมัยทันสมัย แล้วก็มีความแพร่หลายของเรื่องอะไหล่มีความแพร่หลายของในส่วนของเรื่อง การซื้อขายต่อ เพราะว่ารถรุ่นนี้เองอย่างที่เรียนครับว่ามันเป็นรถตลาดนะฮะคือพฤติกรรมผู้บริโภคของเมืองไทยเองเนี่ยเปลี่ยนจากตัวรถ 4 ประตูนะฮะมาเป็นรถ 2 ประตู ก็คือต้องการความเป็นสปอร์ตแล้วสามารถนั่งได้ 4 ที่นั่งเหมือนกับรถ 4 ประตู แล้วก็ มีความกระทัดรัด แล้วก็มี handling ที่ดี มีความหรูหรา มีความภูมิฐาน และที่สำคัญคือ ราคาซื้อขายต่อ สมเหตุสมผล ถ้าณปัจจุบันเนี่ยจากอายุของมันเองแล้วเนี่ยผมว่าราคารถ ตอนนี้ถูกลงมากนะครับที่เป็นมือทั้งมือหนึ่งและมือสองนะฮะแล้วเราสามารถที่จะได้รถที่มีความแรงขนาด200 แรงม้านะฮะแล้วที่มีขนาดตัวถังกระทัดรัด แล้วก็มีอัตราเร่งที่ดีจากเครื่องเทอร์โบ และมีการ overdrive ในส่วนของการประหยัดน้ำมันจากเกียร์ 7 speed นะฮะแล้วก็ช่วงล่างตัวนี้อย่างที่เรียนครับอย่างที่ทราบมานะครับก็คือแพลตฟอร์มตัวเดียวกับ 204 ก็สามารถใส่ ใช้แชร์อะไรในส่วนบางส่วนกับไอตัว 204 C-Class ได้เช่นกันนะครับ ก็ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ผมมีโอกาสมาแชร์นะฮะ คงได้มีประโยชน์สำหรับคุณที่ติดตามไม่มากก็น้อยนะฮะผมยินดีที่เป็นสื่อกลางนะครับอยากได้การรีวิวรถตัวไหน หรือว่าอยากได้ในส่วนของความคิดเห็นตัวไหน สอบถาม inbox หรือว่า add ไลน์ผมเข้ามาได้นะฮะผมยินดีให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำหรือว่า ไขข้อข้องใจในส่วนของการใช้รถหรือว่าการดูแลรักษายังไงมีอะไรสอบถามผมเข้ามาได้นะฮะทางไลน์ผมโดยตรงก็ได้นะฮะเบอร์ 0817368636 นะฮะ direct ไลน์หาผมได้โดยตรงเลย ยังไงผมตอบทุกๆในส่วนของไลน์ที่ add เข้ามานะฮะแต่ว่าถ้าเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดีกว่า เนื่องจากว่ากลางวันผมจะค่อนข้างยุ่งนะแต่ว่ายินดีที่จะ ติดต่อกลับแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะยังไงหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเดี๋ยว โอกาสต่อไปลองดูว่าผมจะมีสาระดีๆอะไรมาแนะนำและนำเสนอในลำดับต่อไปขอบคุณมากและสวัสดีครับขอบคุณครับ